ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคเผ่านาคีใต้พิภพ บนท้องฟ้านั้นตลบอบอวลด้วยเมฆสายฟ้ามากมายพาออกมาตลอดเวลา ที่นี่ก็คือห้วงมิติซ่อนอยู่ในศิราจารึก เซียวเหยียนตอนนี้ลอยอยู่บนอากาศเขามองดูขั้วมิติที่แปลกประหลาดนั้นพร้อมกับความสนใจหลังจากนั้นก็มองไปยังจุดสุดขอบฟ้าตรงไกลโพ้นนั้นหลังจากนั้นก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่งพร้อมกับเดินไปบนท้องฟ้ายังส่วนลึกของมิติและหลังจากการก้าวเดินไปสายฟ้ามากมายก็ราวกับถูกอะไรบางอย่างชักจูงกระหน่ำโจมตีลงมาทว่าเซียวเหยียนกลับไม่รู้สึกสะทกสะท้านยังคงเดินแบบไม่หยุดสายฟ้าพวกนี้ไม่สามารถถูกตัวเขาได้ล้วนจะถูกพลังงานบางอย่างกีดกันเอาไว้และหลังจากเซียวเหยียนนั้นเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆสายฟ้าพวกนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายเขาได้อีกสุดท้ายสายฟ้าเหล่านั้นก็หายไปแต่กลับแทนที่ด้วยเมฆสีเหลืองขนาดใหญ่แทน ดัชนีข่วงเฉียนงั้นหรือเซียวเหยียนเองถึงกับต้องหยุดเดินพร้อมกับนองนิ้วขนาดใหญ่ที่ตอนนี้กำลังแหวกฟ้าท้าลมมาแขนเสื้อก็สะบัดออกไปพลังจิตวิญญาณที่น่ากลัวนั้นพุ่งพรวดกลายเป็นนิ้วมือขนาดมหึมาไม่แพ้กับดัชนีข่วงเฉียนปะทะกันเต็มแรง หลังจากทั้งสองฝ่ายนั้นประสานงากันสุดท้ายนิ้วมือทั้งสองนั้นก็สลายหายไป ดัชนีข่วงเฉียนพึ่งแหลกสลายผืนดินเบื้องล่างเซียวเหยียนเองก็ระเบิดพร้อมกับฝ่ามือสีเหลืองขนาดยักษ์พุ่งออกมาทำการกำไปที่ร่างกายของเซียวเหยียนอย่างแรงทลายเสียงเรียบง่ายดังขึ้น กระแสจิตวิญญาณของเซียวเหยียนนั้นนับว่ามีความแกร่งกล้ามากสะเทือนฝ่ามือนั้นจนแหลกเละ ข่วงเฉียนเหย่าเซิงเผยโฉมเถิดถ้าโจมตีพวกนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกในจังหวะที่ฝ่ามือนั้นถูกทำลายไปแล้วเซียวเหยียนก็ปรากฏตัวบนพื้นดินแห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาเสียงนี้ดังก้องไปทั้งมิติ และทันทีที่เซียวเหยียนนั้นถ่ายทอดเสียงออกไปเบื้องหน้าไม่ไกลเขามีภูเขาลูกหนึ่งทะลุขึ้นมาสุดท้ายยืนตั้งงานเหนือยอดเขาเป็นบัลลังก์ขนาดใหญ่เหนือบัลลังก์นั่งอยู่ด้วยเงาคนชุดขนสัตว์กลิ่นอายที่แม้แต่ฟ้าดินยังต้องหวาดกลัวชนรุ่นหลังที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าควรมากลับไปเถิด เสียงเฉยชาที่เปรียบพลังคุกคามนั้นดังเข้าสู่หูเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนเองก็จ้องมองเงาร่างเหนือบัลลังก์นั้นหลังจากนั้นก็พูดว่าแม้ท่านจะเคยเป็นผู้แกร่งกล้าระดับสูงสุดในปัตตภี แต่ตอนนี้ท่านเป็นเพียงแค่ซากวิญญาณที่ยังยึดติดกับโลกใบนี้เท่านั้น เด็กน้อยยังกล้าสามหาวต่อหน้าเราพอได้ยินคำพูดเสี่ยวเหยียนนั้นคนบนบัลลังก์ก็เหมือนกับไม่พอใจเป็นอย่างมากพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลังจิตวิญญาณที่เหมือนกับสายฟ้าโจมตีไปทางเสี่ยวเหยียนฝีมือตื้นเขินพอเห็นแบบนั้นเสี่ยวเหยียนกับหัวเราะล่างไม่ถอยกับรุกขึ้นหน้าพร้อมคลื่นพลังจิตวิญญาณที่ใหญ่โตกว่าเดิมซัดตอบโต้ท่าโจมตีนั้น มอบวิธีฝึกควงเฉียนฟ้าคำรามและโลหิตบริสุทธิ์ให้ข้าข้าจะถอยกลับไปอยากได้ควงเฉียนฟ้าคำรามกับโลหิตบริสุทธิ์สยบเราให้ได้ก่อนควงเฉียนเหย่าเซอนั้นก็ลุกขึ้นพริบตาเดียวขั้วอากาศในรอบก็พังทลายจิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันระยะปลายนับว่าแก่งกล้าสูงสุดเท่าที่เราเคยพบเจอ แต่เสียดายที่ยังห่างจากเขตแดนมหาตมันขั้นสมบูรณ์พร้อมอีกไกลมากแต่จิตวิญญาณของเรากลับก้าวข้ามเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมไปแล้ว บรรลุถึงระดับปรมาตมันแล้วเจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับเราได้ปรมาตมันพอได้ยินคำพูดนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยถึงกับตกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินว่ามีคนพลังจิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนปรมาตมันอย่างแท้จริงถ้ามองทั่วมหาพิภพโตชีตอนนี้เกรงว่ายังคงไม่มีใครไปถึงระดับนั้นสักรายควงเฉียนเหย่าเซิงสมแล้วที่เป็นผู้แก่งกล้าระดับตำนาน ถ้าท่านคือควงเฉียนเหย่าเซิงตัวจริงข้ากลับไม่อาจหาญท้าด่วนแต่ท่านในตอนนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววิญญาณของเขาเท่านั้น เสี่ยวเหยียนเดินขึ้นหน้าอีกครั้งหนึ่งพร้อมขยายร่างตัวเองใหญ่ขึ้นเหมือนกับมนุษย์ยักษ์ทุบฝ่ามือลงไปใส่ควงเฉียนเหย่าเซออย่างแรงบังอาจควงเฉียนเหย่าเซอนั้นก็ทำการกดฝ่ามือลงไปที่พื้นดินพร้อมกับปรากฏฝ่ามือมากมายพุ่งทะลุมาจากธรณีหลังจากนั้นก็นำโจมตีร่างของเสี่ยวเหยียนทลายการโจมตีดุเดือดรุนแรงทำให้ร่างวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเริ่มสั่นเขาไม่กล้านิ่งเฉยพร้อมอ้าปากออกพลังจิตวิญญาณร้อนระอุสายหนึ่งก็พุ่งออกมาโจมตีกลับไปพริบตาทั้งสองนั้นกระทบกันถึงกับกระแทกฝ่ามือมาคือมาสุดขนานับ แหลกเป็นจุน และยังสยบการสั่นสะเทือนของแผ่นดินได้ด้วยจิตวิญญาณเจ้าถึงกับเจือปนพลังแห่งไฟวิเศษด้วยควงเฉียนเหย่าเซิงเองก็แปลกใจพร้อมกับประสานท่ามือชุดหนึ่งจากนั้นก็วาดตาฝ่ามือบนริมฝีปากทันใดนั้น คลื่นความสั่นสะเทือนก็แผ่กระจายและภายใต้ความสั่นสะเทือนฟ้าถล่มดินทลายสภาพนั้นประหนึ่งวันสิ้นโลกควงเฉียนฟ้าคำรามพอรู้สึกถึงคลื่นความสั่นไหวนั้นเสี่ยวเหยียนก็เริ่มสั่นขึ้นมาเนื่องจากการต่อสู้ทางจิตวิญญาณนั้นน่ากลัวกว่าการต่อสู้ได้ป่านยุทธเมื่อไรที่จิตวิญญาณสูญสลายคนผู้หนึ่งก็จะจากโลกนี้ไปตลอดกาลและภายใต้การโจมตีของซากวิญญาณนี้ต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนก็ไม่กล้าประมาท ห่วงเฉียนฟ้าคำรามนั้นสามารถท้ายผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธมากมายพอได้ยินชื่อก็เริ่มเกิดความหวาดกลัวนับว่าสมคำร่ำลือจริงๆในจังหวะที่ห้วงอากาศนั้นเกิดความผันผวนและในความผันผวนนั้นซากวิญญาณหงเฉียนเหย่าเซอก็พลิ้วไหวพร้อมกับปรากฏเงาร่างขนาดใหญ่ขึ้นเบื้องหลังของห่วงเฉียนเหย่าเซิงเงาร่างนี้เหมือนกับหงเฉียงเหย่าเซิงทุกประการเมื่อเผชิญหน้ากับเงาร่างนี้ตัวของเสี่ยวเหยียนนั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเผชิญหน้ากับโลกทั้งใบ และความรู้สึกนี้ทำให้เสี่ยวเหยียนเข้าใจคำว่าไม่คณามือ นี่ก็คือร่างจริงของหวงเฉียนเหยาเซิง เสี่ยวเหยียนนั้นสูดหายใจลึกเขาคิดไม่ถึงซากวิญญาณเสี้ยวนี้จะผนึกคลื่นเสียงเป็นร่างจริงของหวงเฉียนเหยาเซิงได้ด้วยร่างจริงที่ไร้สภาพจำแลงขึ้นมาจากคลื่นเสียงด้วยสายตาเย็นชาคู่นั้นกำลังจ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นเสียงที่เหมือนกับมังกรคำรามขึ้นมา เสียงคำรามเปล่งออกร่างจริงไร้สภาพสายนั้นพังทลายลง และที่พังทลายไปพร้อมกันยังเป็นห้วงอากาศผืนนี้ด้วยเสี่ยวเหยียนมองเห็นถนัดตาเลยว่าการพังทลายของขั้วอากาศนั้นเป็นไปตามคลื่นเสียงที่พุ่งโจมตีมา นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวเหยียนได้เห็นการโจมตีที่เร็วแบบนี้ภายใต้ระดับความเร็วนี้เขาไม่สามารถป้องกันได้ทันแน่ และในจังหวะที่คลื่นเสียงโบราณนั้นเปล่งออกจากปากควงเฉียนเหยาเซิง คลื่นเสียงโจมตีระดับพิฆาตนี้ ก็มาถึงมนุษย์ยักษ์ร่างจำแลงของจิตวิญญาณเสี่ยวเหยียนโดยเหตุนี้ร่างกายของฝ่ายหลังพังทลายแทบทันที และร่างใหญ่โตมโหฬารนั้นก็หดเล็กลงเหลือขนาดเท่าที่ตาเปล่ามองเห็น กระทั่งเหลือเพียงความเวิ้งว้างในที่สุด การโจมตีฉับไวรวบรัดซ้ำยังเป็นระดับพิฆาตและไม่มอบเวลาตั้งตัวคลื่นเสียงนั้นเหมือนกับพายุซัดกระหน่ำมิตินี้จนทุกอย่างนั้นว่างเปล่าไปหมดเหลือเพียงแค่ภูเขาขนาดใหญ่ที่ควงเฉียนเหยาเซอนั้นยืนอยู่หลังจากนั้นเขาก็กลับนั่งลงไปบนเก้าอี้ของเขา แต่ร่างกายเขาตอนนี้โปร่งแสงมากกว่าเดิมหลายเท่าบ่งบอกว่าเขาผ่านพลังออกไปไม่ใช่น้อยสำหรับการโจมตีเมื่อครู่ ควงเฉียนเหยาเซอเชิดหน้าขึ้นพร้อมกับพูดว่าสามารถจบชีวิตภายใต้ควงเฉียนฟ้าคำรามนับเป็นบุญวาสนาของเจ้าเหมือนกันไม่เสียแรงที่เป็นทักษะยุทธสร้างชื่อของควงเฉียนเหยาเซิงรำพังแค่ซากวิญญาณเสี้ยวหนึ่งยังสำแดงได้ทรงพานุภาพแบบนี้ ยากจะจินตนาการว่าควงเฉียนเหยาเซิงเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จะสำแดงออกมาได้ถึงระดับใดควงเฉียนเหยาเซิงนั้นเพิ่งพูดจบในขั้วมิติเวิงว้างก็ปรากฏดวงอัคคีดวงหนึ่งตามด้วยร่างกายของเสี่ยวเหยียนที่น่าจะถูกฆ่าตายไปแล้วด้วยควงเฉียนฟ้าคำรามกับยืนต่อหน้ารอบกายเสี่ยวเหยียนเอิบอาบไปด้วยเปลวเพลิงพร้อมกับเดินออกมาเบื้องหน้าเขาลูกนั้น พร้อมกับมองซากวิญญาณบนบัลลังก์นั้นไฟวิเศษมีหน้าเจ้าถึงรอดชีวิตมาได้ พอเห็นเปลวเพลิงที่ล้อมรอบเสี่ยวเหยียนอยู่ซากวิญญาณห่วงเฉียนเหยาเซิงก็พูดขึ้น แต่ต่อให้มีไฟวิเศษคุ้มครองคิดว่าจิตวิญญาณเจ้าตอนนี้ก็ต้องบอบช้ำไม่เบา แค่ต้องพักฟื้นสิบวันก็จะหายดี เซียวเหยียนพูดขึ้นเซียวเหยียนเองก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนักเนื่องจากเขายังสะเทือนขวัญเกี่ยวกับพานุภาพของควงเฉียนฟ้าคำรามอยู่วันนี้ถ้าไม่ใช่ไฟพิเศษคุ้มกันเอาไว้ป่านนี้เขาคงบาดเจ็บสาหัสไปแล้วและที่เขาหวาดกลัวสูงสุดนั้นก็คือความเร็วของควงเฉียนฟ้าคำรามที่สามารถโจมตีได้ด้วยความเร็วแบบเฉียบพลันและแทบจะไม่สามารถป้องกันได้หลายปีมานี้เจ้าคือคนแรกที่ต้านรับควงเฉียนฟ้าคำรามได้ซากวิญญาณห่วงเสียนเหย่าเซิงมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นประวัติการหรือแทบจะไม่เคยปรากฏออกมาและพูดว่าวันนี้ยังคงมาถึงจนได้ ผู้อาวุโสสิ่งที่ข้าต้องการคือวิธีฝึกควงเฉียนฟ้าคำรามและโลหิตบริสุทธิ์เท่านั้นหามีความคิดประสงค์ร้ายอันใดต่อท่านไม่ เสี่ยวเหยียนพูดขึ้น เจ้าต้านห่วงเฉียนฟ้าคำรามได้สิ่งที่เจ้าต้องการย่อมต้องมอบให้แน่นอน ห่วงเฉียนเหย่าเซอนั้นดีดนิ้วทีหนึ่งกระแสจิตวิญญาณสายหนึ่งก็พุ่งไปเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียนพอรู้สึกถึงกระแสจิตวิญญาณนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ลังเลจากนั้นค่อยๆคว้าจับไว้ ทันทีที่เสี่ยวเหยียนจับกระแสจิตวิญญาณนั้น พันกลายเป็นข้อมูลจำนวนหนึ่งเข้าสู่สมองของเขา ไม่ช้าวิธีการฝึกฉบับสมบูรณ์ปรากฏขึ้นอักขระที่สะท้อนกลิ่นอายโบราณนั้นทำให้เสี่ยวเหยียนถึงกับอิ่มเอมใจ เขาหลับตาสำรวจข้อมูลก่อนลืมตาพร้อมกับความดีใจมากในข้อมูลเหล่านั้นไม่ได้มีแค่วิธีการฝึกควงเฉียนฟ้าคำราม วิธีการฝึกดัชนีควงเฉียนและฝ่ามือควงเฉียนฉบับสมบูรณ์ก็อยู่ด้วยขอบคุณผู้อาวุโสควงเฉียนเสี่ยวเหยียนรีบประสานมือภารกิจของข้าคือเฝ้ารอผู้พิชิตและถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดพลังจิตวิญญาณของเจ้าบรรลุถึงคุณสมบัติที่จะฝึกหัดควงเฉียนฟ้าคำรามแล้ว ควงเฉียนเหย่าเซิงนั้นพูดขึ้น หลังจากนั้นร่างก็เริ่มเรือนลางปรากฏเป็นแสงสีทองขึ้น กระแสเหล่านี้ไหลมาบรรจบที่มือ ห่วงพริบตาเดียวกลายเป็นของเหลวสีทองทันทีที่ของเหลวนั้นปรากฏเสี่ยวเหยียรู้สึกได้ถึงพลังแห่งสายโลหิตที่รุนแรงมากนี่ก็คือโลหิตบริสุทธิ์ของควงเฉียนเหย่าเซิงงั้นหรือเสี่ยวเหยียนมองดูของเหลวนั้นพร้อมกับรู้สึกถึงพลังแปลกๆมีหน้าซากวิญญาณเสี้ยวนี้ถึงเรียกร่างจริงของควงเฉียนเหย่าเซอออกมาได้ที่แท้โลหิตบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในกายเขานั่นเองเสี่ยวเหยียนนึกขึ้นได้ในใจเฮ้ยเราทุ่มเทฝึกปืออย่างยาวนานจิตวิญญาณยิ่งเข้าสู่เขตแดนปรมาตมันในตำนานแต่ก้าวสุดท้ายนั้นกลับยังคงมิอาจเหยียบย่างออกไปได้ ควงเฉียนเหย่าเซอมองดูของเหลวพร้อมพูดขึ้น ผู้อาวุโสพลังฝีมือแก่งกล้าลึกล้ำเพียงแต่ประสบเคราะห์มหันต์ไม่เช่นนั้นจะต้องขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธได้แน่ เซียวเหยียนพูดพร้อมกับปลอบใจเฮ้อเฮ้อเจ้าจักรวาลยุทธไหนเลยง่ายดายแบบนั้นบนโลกนี้คงไม่ปรากฏขึ้นมาอีกแล้วห่วงเฉียนเหย่าเซิงนั้นส่ายหน้า เพราะอะไรกันพอได้ยินแบบนี้เซียวเหยียนก็รีบถามขึ้น ตั้งแต่ยุคบรรพกาลเป็นต้นมาผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลนับวันยิ่งหายากยิ่งขึ้นจนถึงตอนนี้ระดับชั้นนั้นกลายเป็นเพียงตำนานไปแล้วเว้นแต่ทัวเซอร์กูตี้คนนั้น ขายว่าบนมหาพิภพไม่เคยปรากฏระดับเจ้าจักรวาลยุทธอื่นอีก เรื่องนี้เป็นปริศนาที่ผู้คนนั้นไม่สามารถแก้ไขได้พอได้ยินคำถามเสี่ยวเหยียนนั้นควงเฉียนเหย่าเซอเองก็ทบทวนความทรงจำดูหลังจากนั้นก็พูดว่าห้วงฟ้าดินทุกวันนี้เหมือนจะขาดอะไรบางอย่างไป ขาดอะไรเสี่ยวเหยียนถึงกับตกใจฟังไม่ออกว่าอีกฝ่ายนั้นหมายถึงอะไรคำพูดนั้นเหมือนจะง่ายดายแต่ปริศนาที่ซ่อนอยู่นั้นทำให้ผู้คนไม่สามารถรู้ได้ ข้าไม่แน่ชัดข้าในตอนนี้เป็นเพียงซากวิญญาณเสี้ยวหนึ่งความทรงจำส่วนใหญ่สูญสิ้นและเวลาที่ข้าดำรงอยู่ก็ยาวนานเหลือเกิน ควงเฉียนเหยาเซอนั้นพูดด้วยความสะท้อนใจ เขาก้มมองของเหลวในมือหลังจากนั้นก็ส่งของเหลวให้กับเสี่ยวเหยียน สามารถมาถึงที่นี่นับเป็นโชคชะตาสามารถต้ารับควงเฉียนฟ้าคำรามนับเป็นความเก่งกล้าสุดยอดวิชาควงเฉียนไม่ถ่ายทอดแก่คนทั่วไปและเจ้าไม่ใช่คนทั่วไป หลังจากเสี่ยวเหยียนสัมผัสของเหลวสีทองนั้นก็รู้สึกถึงความร้อนแรงในน้ำเลือดนั้น ขอบคุณผู้อาวุโสควงเฉียนหลังจากเก็บเลือดบริสุทธิ์นั้นแล้วเสี่ยวเหยียนก็เงยหน้าขึ้นมา พบว่าภูเขาเริ่มถล่มบัลลังก์เหนือยอดเขาเริ่มแตกร่างควงเฉียนเหยาเซอเริ่มหายไป ภารกิจลุร่วงหวังว่าสุดยอดวิชาเหล่านี้จะไม่อับแสงและโรยลาไปพร้อมกับการดับสูญของข้า ผู้อาวุโสสบายใจได้ข้าจะทำให้มันนั้นรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งเสี่ยวเหยียนโค้งกายคำนับซากวิญญาณของควงเฉียนเหยาเซิงซากวิญญาณนี้สามารถอยู่ได้ถึงทุกวันนี้น่าจะเป็นเพราะโลหิตสีทองนั้นพอโลหิตสีทองออกมาจากร่างสุดท้ายก็ขาดพลังงานและเริ่มหายไปฮ่าฮ่าควงเฉียนเหยาเซอนั้นหัวเราะร่างที่เริ่มหายไปนั้นพร้อมกับบัลลังก์เหลือเพียงความว่างเปล่า ทอดตามองดูข่วงมิติเปลี่ยนเป็นมืดดำแล้วว่างเปล่าเสี่ยวเหยียนเองก็ถอนหายใจร่างกระตุกเรือนกายที่ผ้าพายค่อยๆเรือนหายจากข่วงมิติผืนนี้ และชั่วขณะที่ร่างเขาลับหายไปข่วงมิติผืนนี้ก็หายวับพร้อมกับเสียงดังปุเหมือนกับพังทลายตามกาลเวลาโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ